นาทีแห่งความระทึกใจเราก็ตื่นเต้นนะฮะตื่นเต้นนะครับ รอคอยสัญญาณการปล่อยเรือ
ต้องบอกว่า ศึกแห่งศักดิ์ศรีจริงๆนะคะอบต.โคกเคียนกับ
ครับ
HANG TUWAH ค่ะถ้า HANG TUWAH รอบนี้ได้1เที่ยวก็ถือว่ามีเที่ยวที่3แน่นอน
HANG TUWAH นะ HANG TUWAH ตุนไว้แล้วตุนไว้แล้วถ้าได้เที่ยวนี้
ค่ะ HANG TUWAH ตุนไว้แล้วถ้าอบต.โคกเคียนค่ะ
คว้าแชมป์เลย ครับถ้าอบต.โคกเคียนตีเสมอได้คว้าชัยในเที่ยวนี้คือหมายถึงว่าถ้าลูกนอกเข้านะ
ค่ะ
ถ้าลูกนอกเข้า ก็มีเที่ยวที่3แต่ถ้าลูกในเข้าก็จบ นะจบเลยครับ
ค่ะ ก็ถือว่าปีนี้นะคะสู้กันมันทีเดียวเลย
HANG TUWAH ก็ทีมกองเชียร์ก็ขนมาเพียบเลยนะฮะส่วนอบต.โคกเคียนนี่เรียกได้ว่าปิดอบต.เลยนะปิดคนมาทั้งอบต.เลยครับนี่ พี่น้องโคกเคียนก็มาตั้งตาตั้งใจแลตั้งใจเชียร์พี่น้องโคกเคียน นะครับโคกเคียนกับแหล่งเจเฮที่แล้วนั่น <laughs> นะครับยังที่แล้วพี่น้องโคกเคียนพี่น้องตากใบพี่น้องสุไหงปดี นะครับยังทุกอำเภอเนาะภาษาเจเฮบ้านเรานี่นะพี่น้องปัตตานีนาเรดอนกระแหลงที่แล้ว
ค่ะ
นะครับเนาะก็เป็นเขาเรียกว่าหลากหลายทางวัฒนธรรมนะครับเนาะ ก็ให้กำลังใจพี่น้องโคกเคียนด้วยเนาะนะครับ HANG TUWAH ก็ต้องการชัยชนะในส่วนของเที่ยวนี้นะฮะยางมากเลยแต่ว่ามากกว่านั้นก็คืออบต.โคกเคียนเพื่อจะได้ลุ้นกันในเที่ยวที่3นะครับยิงยังเที่ยวที่3มีก็ทะเลนะพี่น้องนะครับเราก็ปีหนึ่งคนหนึ่งยาการของดีเมื่อนาราวันนี้วันสุดท้ายแล้วคืนสุดท้าย ยกพายระวังปังก็ออกมาแล้วแหละพี่น้องนะแล้วว่าฟาวหรือไม่ฟาว อ่ะ รู้แล้ว ชัดเจนไม่มีการฟาวเกิดขึ้นครับทั้งคู่ครับทั้งลูกนอกลูกในอบต.โคกเคียนลูกนอกHANG
ค่ะ
TUWAH ลูกในออกมานะครับการแข่งขันคู่ชิงชนะเลิศเรือกอและประจำปี 2567 ปีนี้เที่ยวที่2เที่ยวตัดสินครับออกมาแล้วครับพี่น้องครับ
ออกมาแล้วนะคะระหว่างอบต.โคกเคียนลู่นอกกับHANG TUWAHลู่ใน650 เมตรไปกันยาวๆเรือกอและเที่ยวที่2รอบชิงชนะเลิศออกมาแล้วไม่ยอมใครกันเลยนะคะเราดูแล้วในสายตาลู่นอกอบต.โคกเคียนสับกันเข้ามาวางตัวลู่ในจะยอมหรือไม่ยอมจะมีเที่ยวที่3หรือไม่100 เมตรสุดท้ายยังกอดคอยังคุยกันรู้เรื่องกุ้งหอยปูปลาจะหลบทันหรือไม่ทันจะว่ายังไงอบต.โคกเคียนไหวหรือไม่ไหวสู้หรือไม่สู้HANG TUWAHลู่ในยอมไม่ยอม100 เมตรจะเข้าสู่เส้นปราบเซียนแล้
เอาละเหวยเอาละวาตัวนี้กำลังเข้าโค้งกันอยู่กับทางด้านอบต.โคกเคียนลู่นอก
ว
HANG TUWAH ลู่ไหนเที่ยวที่สองรอบชิงชนะเลิศรอบนี้ไม่ดูไม่ได้แล้วต่างคนก็ต่างไม่ย่นไม่ยอมไม่ท้อไม่ถอยมีเท่าไหร่ก็ต้องอัดให้หมดต่างควักกันให้เต็มร้อยถอยไม่ได้อีกแล้วคู่นี้คู่หยุดโลกเอาไว้ลองดูจะรู้ยังไงเมื่อคู่ขี้สูสีดูดีกันมาความมันที่ไม่ต้องใส่กะทิความเผ็ดที่ไม่ต้องใส่ พริกนะครับแล้วก็ความอร่อยที่ไม่ต้องเติมเครื่องปรุงแล้วคู่นี้สูสีดูดีแล้วสูสีดูแล้วว่าใครจะเข้าเส้นชัยในเที่ยวนี่
มาแล้วมาแล้วจ้า ขับเคี่ยวขดขี้มาขยี้ใจกันละพี่น้องเอ้ยตอนนี้บอกเลยนี่คือศึกศักดิ์ศรีนี่คือศึกที่จะต้องวัดใจกันระหว่างอบตโคกเคียนและ HANG TUWAH อบตโคกเคียนแชมป์เก่าจะยอมให้ HANG TUWAH พลาดไปหรือไม่เอาละสิจับตาดูกันให้ดีจังกันไม่อยู่ชุดกันไม่ได้มาสับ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 ลูกน้องมาแล้วลูกไหนว่าไงลูกน้องมาแล้วสับกันมา
เบ้ สับ
50 เมตรสุดท้ายว่าอย่างไร
เฮ้ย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 ว้าว
ต้องบอกว่าดูด้วยสายตาไม่ได้จริงๆนะคะคู่นี้สูสีกันเข้ามาตั้งแต่ปล่อยเรือนะคะระหว่างอบต.โคกเคียนลูนอกกับ